เฮาไปเบิงเรื่องเล่าของไพ่ไก่โตกันจักหน่อยเป็นไดครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วหลังจากที่เมื่อหลายเดือนที่แล้วพี่น้องคงจะได้ดูคลิปหรือว่าได้ยินข่าวนะครับ เกี่ยวกับกรณีที่แม่ชาวจีนโยนลูกเจ้าของออกจากบันไดเลื่อน ขณะที่ตัวเองนั่นถูกดูดลงไปในบันไดเลื่อนครับ ล่าสุดเกิดที่เซี่ยงไฮ้ครับพี่น้องครับ โอ้โห ชาวจีนผวาบันไดเลื่อนทรุดโตทั้งแถบไล่ตั้งแต่ขั้นที่ 3 ที่ 4ปรึดลงมาจนฮอดขั้นสุดท้ายเลยล่ะครับพี่น้องครับ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเจ้าได้มีการรายงานข่าวจากสำนักข่าวชินหัวของประเทศจีนครับ ได้รายงานว่ามีบันไดเลื่อน ซึ่งอยู่ภายนอกอาคารของห้างโกลเด้นแมกโนเลียพลาซ่านี่เองครับพี่น้องครับ โอ้โห ยุบตัวลงมากว่า 10 ขั้นส่งผลให้เกิดเสียงดังสนั่น แต่ว่านับว่าโชคดีเหลือเกินเหลือเกินครับที่ในช่วงเวลานั้นบ่มีผู้ใดอยู่เทิงบันไดเลื่อนเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่าย 2 โมงของวันที่ 4 กันยาที่ผ่านมา อยู่ดีๆนะครับบันไดเลื่อนในห้างดังกล่าวเนี่ยนะครับเนาะในนครเชียงไฮ้เนี่ยได้เกิดขัดข้องและพังทรุดตัวลงมาอย่างกระทันหันครับพี่น้อง จนเจ้าหน้าที่รปภ.ที่อยู่บริเวณนั้นฟ้าวแล่นไปกดปุ่มเพื่อให้มัน stop stop หยุดหยุดเซามีแฮงก่อนสิมีคนตายพอหลังจากหยุดปั๊บเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าหน้าที่ของห้างก็ได้นำเอาราวเหล็กมากั้นไว้เพื่อบ่ให้เกิดเรื่องเกิดเล่าขึ้นมาอีกแหละครับพี่น้องเนาะญาติคนไปขึ้นติหือจังใดคู่บา <laughs> โอ้ยมันได้เลื่อนห้างพ่อแห้งแล้ว แต่มันบ่ห้างกับใจหนึ่งใจสองอยู่เด้คันสิมีข่าวดูปานนี้บ่อยากขึ้นบันไดเลื่อนเด้คันขึ้นลิฟต์ก็ย่านสายสลิงมันขาด คันขึ้นบันไดเลื่อนก็ย่านมันทรุดโตหนีบแม่โยนลูกหนีจังซี่อีกนะครับ โอ้ย แล้วเวลาไปห้างเฮ็ดจังไดบาดนี่โอบขึ้นน้ำเสาคือจังกับแก้คือจังขี้เกียมไปได้ฮะ <laughs> รอพ่อกันสิมาว่าข่อยเป็นบ้าเป็นบออีกละเอาเพื่อความปลอดภัยเนาะว่าซั่นว่า เป็นจังซั่นกันไปได้นี่ก็ได้จังใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับนับว่าเป็นเรื่องโชคดีอีหลีเนาะที่บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเด้อขึ้นหงขึ้นห้าง โดยเฉพาะถ้าพี่น้องไปคนเดียว หรือไปกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสยามชัยบ่มีปัญหาดอกพวกเจ้านั่นคำเขาห้าบักตูมเนี่ยอันใดบ่ดีก็เคยเห็นมาแล้ว อันใดแซ่บอันใดนัวก็เคยกินมาแล้ว อันใดดีๆงามๆบุญท่านก็ทำมาบ้างแล้ว แต่เด็กน้อยหัวเท่าบักแข้งนี่เต้ครับพี่น้องไปขึ้นมาบ่ท่านโดนตกลงมาแอกหนีบลูกโยนแม่หนีบแม่โยนลูกหนีบผัวลากเมียลงมานำ <laughs> บ่โยนเมียติบ่จังสินะครับนับว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนอกสะเทือนใจพ่อสมมาภาควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทางห้าง หรือว่าพี่น้องผู้ที่จะไปเดินห้างให้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษแน่ก็แล้วกันเนาะครับขันมีดังออดออดแอดแอดดังอ้ออ้อแอะแอะดังเออเออ <laughs> บันไดเลื่อนเป็นตาศอกท้องแต่บ่พี่น้องกะให้บอกรปภ.ได้เด้อครับพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเซยโอ้ยบ่เป็นหยังดอกค่อยขึ้นมาแล้วว้ายเกือบตายว่างได้ดังปดปดแม่สูมึงเห็นบ่นั่นน่ะมองสั้นสองเอ้ยกูขึ้นมาได้กูมึงเอาโทรศัพท์มาเตรียมถ่ายคลิปกูว่าต้องมีคนโดนหนีบแน่นอนอย่าไปหากินกับคลิปแบบนั้นอย่าอยากไปดังอย่าอยากไปลงโซเชียลแบบนั้นครับให้ฟ้าวไปบอกรปภ.อาชีพขึ้นขึ้นลงลง แต่บ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องหรอกนางนี่ล่ะบอกรปภ.ข้าเจ้าเพื่อที่จะให้นายลอยหน้าลิฟต์มาแก้ปัญหากันต่อไปนะครับ